มาปิดท้ายความปังที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างที่แบบเป็นขวัญใจแฟนๆทั่วโลกนะคะ อย่างน้องเตนล์ชิตพลนะคะ ศิลปินวง NCT หรือ WayV นี่ที่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่นักร้องเท่านั้น แต่ว่าน้องเตนของเราเนี่ยยังมีตำแหน่งเป็น brand ambassador ของแบรนด์ YSL ด้วยนะคะ ก็บอกว่าเมื่อวานนี้น้องก็ได้ไปทำหน้าที่ของตำแหน่ง brand am นะคะที่ได้มาเนาะด้วยการแบบไปปรากฏตัวหล่อๆนะคะ ร่วมงานเปิด store นะคะ YSL นะคะณศูนย์การค้าพารากอนที่ประเทศสิงคโปร์มา นี่อย่างที่เห็นเลยน้องหล่อมากแล้วน้องมาในชุดแบบแหวกอกแหวกใจทำลายล้างหัวใจพี่มาก ขออนุญาตแฟนๆนิดนึง เพราะว่ามันมีผลกับหัวใจเราจริงๆนะคะ ซึ่งอย่างที่เห็นเลยคือน้องเตนของเราเนี่ยก็มาในลุคนะคะ เท่ๆนะคะจาก YSL นะคะ Collection นะคะ Spring and Summer 2024 นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าไหมนะคะ ทรงแบบว่าทรงปล่อยผ่านช่วงผ่านคอนี่อย่างที่เห็นเลย แล้วก็เป็นกางเกงผ้าสักหลาดสีดำเข้าชุดนะคะ เข้ากับเข็มขัดหนังแล้วก็รองเท้าหนังแก้วนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่ดึงเอกลักษณ์ของน้องเตนเนี่ยออกมาได้เป็นอย่างดีที่จะมีความทั้งสุขุมเซ็กซี่แล้วก็มีเสน่ห์เย้ายวนเบาๆ นี่เป็นไง แล้วอย่างที่บอกคนหล่อตัวท็อประดับเนี้ยเขาไปงานนู้นทั้งทีแฟนคลับที่น่ารัก ก็ไปส่งเสียงให้กำลังใจน้องกันเยอะมาก แสงแฟลชแสงเสียงกล้องก็คือ แบบอะไรนะ ถ่ายกันแบบรัวๆเต็มไปหมดเลยแล้วแบบคือลุคนี้ดีต่อใจมากน้องเตน พี่แพ้ผู้ชายที่แบบว่าใส่แบบชุดแบบแหวกอกพี่พูด <laughs> แรงมากนะเตย <laughs> แต่จริงๆเราอะส่วนตัวยอมรับเลยว่าน้องเตนเป็นคนที่ใส่ของแบรนด์นี้แล้วแบบเฮ้ยใช่จริงๆ คือเป็นตัวตนน้องมาแล้วแต่จะเป็นคนรู้สึกว่าชอบชุดที่เวลาน้องใส่แล้วมีความแบบยูนิเซ็กมันแบบน้องสามารถ present งานออกมา present ชุดได้ออกมาเป็นอย่างนี้คือเป็นผู้ชายที่รู้สึกว่าใส่ชุดแนวไหนก็รอดแล้วดูดีแล้วคือด้วยความที่น้องเป็นคนตัวสูงไหล่กว้างแบบทรวดทรงแบบคือดีอ่ะแบบอย่างที่บอกว่าไม่ เป็นโมเดลอ่ะคืออะไรใส่เข้าไปกับน้องคือมันเข้าไปหมดทุกอย่าง หล่อเท่เซ็กซี่มาได้หมด แล้วก็มันน้องจะมีเสน่ห์ที่มันโดดเด่นออกมาแบบมีออร่าออใจอ่ะที่แบบตะโกนออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบทุกลุคของน้องจริงๆ ทุกงานที่น้องไปเลยนะ เวลาน้องไปแบบออกงานของ YSL นะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยก็อย่างที่เห็นนี่นั่นก็คือเมื่อเช้านี้ก็ยังติดเทรนอยู่เลย เมื่อวานนี้จริงๆก็มีเทรนเหมือนกันของน้องเตนอันนี้เนาะนี่อันนี้ก็เทรนอันดับหนึ่งนะคะ กับแฮชแท็กเตน at Saint Laurent นะคะ SG ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ เป็นไงแฟนคลับก็น่ารัก แต่ว่าเข้าไปส่องเทรนเหมือนกันแบบว่าแฟนคลับก็ส่งมีทั้งภาพมีทั้งคลิปของน้องมุมต่างๆ มาให้ดูกันอ่ะใครที่อยากเห็นความหล่อความเท่ของน้องก็เข้าไปส่องในแฮชแท็กนี้กันได้นะคะ ฝากกันด้วย
Okay.